สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ทำแผลให้เด็กเตี้ยนะคะ เพราะว่าแผลนี้มันเป็นเหมือนแบบมันไม่หายสักทีอะค่ะ นี่ก็ลองทายาทาอะไรตามแผนปัจจุบันมาแล้วนะคะ ประมาณเกือบ2 อาทิตย์3 อาทิตย์เกือบเดือนแล้วมั้ง เพราะว่าแผลโดนน้ำอะค่ะ แผลมันก็เลยดูเหมือนแผลเปื่อยเนาะ ตัวนี้เดี๋ยวจะใช้แอลกอฮอล์ก่อนนะคะ เช็ดรอบๆแผล ถ้าแผลเปื่อยนี้ไม่ใช้นะคะ ก็คือไม่ใช้ให้ไม่ให้โดนแผล แต่ว่าจะเช็ดรอบแผลก่อน ทำดีๆตังทำดีๆลูก แล้วก็วันนี้นะคะ เราจะมาลองสูตรโบราณนะคะ สูตรโบราณ
หนาว
ตั้งแต่สมัยโบราณเรานะคะ ลองดูแพทย์แผนปัจจุบันไปแล้วนะคะ เราก็ลองมาดูสูตรโบราณบ้างนะคะ อันนี้จะเป็น ใบสาบเสือ ใบสาบเสือนะคะ ใบสาบเสือที่ ขึ้นเยอะๆนะคะ แถวบ้านแถวอะไรน่าจะพอหาได้อยู่นะคะ
โอ้
ใบสาบเสือ ตามสูตรสมุนไพรโบราณแล้วเขาบอกว่าตัวนี้จะเป็นยา สมุนไพรโบราณเนาะใช้ดีนักสำหรับแผล
อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นแผลผุพอง ไม่ว่าจะเป็นแผลผุพอง หรือว่าแผลสดแผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่หนานี้
ใช้ได้
แต่หน้านี้
เดี๋ยวเราจะมา ทำให้มันมีน้ำก่อนนะคะ ตำนะคะ ตำให้เกิดน้ำ มีร่วงบ้าง
เอา
มีร่วงบ้างไม่เป็นไร นานี้ตกใจอะไรร่วงลงมาแม่
อุ้ย
ใส่เยอะเกินไปใบร่วง
กินไหม
ให้นานี้กินเลย ไม่ตาย ก็เริ่มได้แล้วนะคะ
กลิ่นมันหอมใช้ได้
มีน้ำแล้ว ตอนนี้เราจะลองทำดูวันนี้เป็นวันแรกนะของการใช้สมุนไพรนะคะ
กลิ่นมันหอมใช้ได้
มาลองทำดูจากปกติก็คือล้างแผลปกตินี่แหละ ใช้น้ำเกลือล้างนะคะ ใช้น้ำเกลืออะไรล้างปกติ แต่วันนี้เราจะมาทำสูตรโบราณเนาะ เอาหนานี้อย่าทำ
มังมีไม่ได้นานี้
สูตรโบราณก็คือจะ
มังมีไม่ได้นาเนี่ย
เอาที่มันมีน้ำออกอย่างเงี้ยค่ะ
มังมีไม่ได้
โปะเลย โปะทิ้งไว้นะคะ เอา
มันอยากกิน
มังมีมาเล่นอะไรของพี่หรอ
มันอยากกิน
แล้วเราก็จะใช้ตัวผ้าก๊อซนะคะ ปิดไว้
โอ
ทำดีๆลูก ทำดีๆลูก
้
ลองยาดูน้อย
ตอนนั้นหนูมีแผลเพื่อนเอาแผลเอาเนี่ยแปะให้หนู
เหรอ หายไหม หายชะงัดเลยไหม
หาย
หายชะงัดเลยไหม
หายชะงัดเลยค่ะหายชะงัดเลยค่ะหายชะงัด
หายชะงัดเลยค่ะ ตอนนี้เราจะใช้ตัวผ้าก๊อซนะคะ ปิดใบสาบเสือไว้ไม่ให้มันร่วงอะค่ะ
ไม่ได้
อย่าเล่น อย่าเล่นลูก อย่าเล่น อย่าเล่น ทำดีๆ
มัน
เราจะปิดไว้อย่างนี้
หนูจะเอาโคกเหรอหนูจะเอาโคกเหรอ ฮะหนูจะเอาโคกเหรอ
แล้วก็จะใช้เทปใสติดไว้
หนูจะเอาโคกเหรอ